ซาลาเปาลองๆครับซาลาเปา ซาลาเปาไหมครับ เฮ้ยวันนี้ทำไมเงียบเหงาเว้ย ไม่มีคงแม้แต่คงเร็วคงก็ไม่มียังแถมไม่มีหมาสักตัวเลย เฮ้ยเงียบเหงา บรรยากาศอย่างเงี้ยหน้าวิปัสสนาหมาก็ไม่มี เอาเฮ้ยมีหมานี่ว่ะ เฮ้ย มึงไปนอนที่อื่นเลยไหม เพราะมึงตัวเดียวอ่ะถึงไม่มีลูกค้าเลย ไป สนใจกูเปล่ากูบอกให้มึงไป มึงจะไปลีๆหรือมึงจะไปทั้งน้ำตา มึงนี่เห็นแก่ตัวเอาแต่นั่งเอาแต่นอนมึงเคยอุดหนุนอะไรเซเว่นเขาบ้างไหม ไอ้เหี้ยพวกเขายังเอาหูถ่วงลมเสื้อผ้าก็ไม่ใส่นอนไข่ปิ้งดำเมี่ยมเลยเฮ้ย มึงจะเอากูเหรอ ฮะ กูบอกให้มึงไปไง ไอ้เหี้ยนี่มึงรู้จักกูน้อยไปอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย กูนี่แม่งพอได้แล้วไม่มีคงจะทะเลาะแล้วทะเลาะกับหมาแล้วอ่ะ แน่ยังไม่ไปสินะ นั่นน่ะมีปัญหาจะเอาเรื่องว่างั้น ไอ้เหี้ย อ้าวเฮ้ยเพื่อนมึงไปแล้วอ่ะ เฮ้ย มึงไม่คิดจะไปกับเพื่อนมึงเหรออ๋อหมาเซ้งมีปอกคอหมาเซ้งอีเหี้ยเหนียวเหนียว อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยหมาผู้หญิงนี่ว่ะ ไอ้นั่งหมาผู้ชายอ๋อมึงเป็นแฟนกลางเหรอกูขอโทษมึงมานัดเจอกันหน้าเซเว่นใช่ไหมกูไม่รู้กูขอโทษไอ้เหี้ยเอ้ยไปขัดความสุขของหมา แม่งไอ้กูนี่เหี้ยจริงๆกูขอโทษกูไม่รู้ว่ามึงเป็นแฟนกลาง